สวัสดีครับพบกับสยามพิทบูลคลับนะครับ อี พี นี้นะครับเดี๋ยวจะพาดู ลูกหมาครับผมนาโปลีนะครับ สีไลแลกนะครับผม สีไลแลกสวยมากเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เป็นรูปเป็นลูกหมาของพี่หนุ่มนะครับนะเดี๋ยวผมขึ้นเฟซแกให้ดูนะครับ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ เดี๋ยวมาดูกันครับ น่าจะ ไม่กี่เดือนครับ ขามันใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ขานี้ใหญ่เบ้อเร่อเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาแขนผมเนี่ย เทียบกับแขน แขนลูกหมานาโปลีตัวนี้นะครับ สิงโต สิงโตก็เป็นหมู <laughs> นี่ครับ <coughs> ตรงนี้ตรงนี้มาตรงนี้ นี่ฮะนาโปลีนะครับชื่อเรกเก้นะครับ ดูอุ้งเท้านะครับ สีไลแลกนะครับสีไลแลก สีไลแลก เดี๋ยวผมจะให้ดู ขานางอีกทีหนึ่งนะครับ สิงโตไม่เอา อ้วน <laughs> นี่นะครับผม นาโปลีนะครับเดี๋ยวให้ดูหน้าจะชัด ว้า ว้า <laughs> ตัวเบลอเลยครับดูดูครับ ตัวนี้เป็นอเมริกันแบนด็อกนะครับชื่อสิงโตนะครับ นี่ ชื่อเรกเก้นะครับเรกเก้ อ่าดูท่ายืนครับท่ายืนท่ายืนฉี่ครับดูหน้าตา ดูหน้าตานะ อืม อืม <laughs> เรกเก้ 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 สิงโตหมูอ้วน นี่สิงโตนะครับสิงโต สิงโต อืม เดี๋ยวให้ดู แขนนะครับแขนในเกมนี้ สิงโต อ่าห้าเดือนนะครับ ใช่ไหมครับ เลเกะ อ๋อไม่ถึงนะครับ ประมาณสี่เดือนนะครับดูครับ เดี๋ยวผมให้ดูแขนมัน <laughs> ดูขามันครับ ขามัน สิงโต ดูหน้านาง หมาสี่เดือน ดู ขามันใหญ่มากครับ ดูครับ ดูอุ้งเท้าครับใหญ่เท่าฝ่ามือผมเลยนะครับดู <laughs> ดู ดู ดูขามันเท่ากับแขนผมเนี่ย ดู อุ้งเท้านี่ใหญ่กว่าหน้าแล้วครับเนี่ย ใหญ่มากครับลูกหมาสี่เดือนนะครับเนี่ยสี่เดือนกว่าดูหน้านาง ใหญ่จริงๆครับ ดู โอ้โห ดู กำเกือบไม่มิดนะครับเนี่ยดูอุ้งเท้ามันเนี่ย ดูหน้ามัน อีเล็กเกะ เนี่ยแหละฮะประมาณนี้ฮะ เล็กเกะ